สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับวันนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาบอก ข่าวส่ง ข่าวบอกพี่น้องนะครับเด้อผู้ใดถาพี่อีนี่ครับผมครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ กำลังยิงปลาดีเลยล่ะครับผมพี่น้องครับ พ่อใหญ่ชัยน้อยก็สั่ง PE มาไว้แต่ ถาพี่ถาน้องครับผมพี่น้องครับ ครับ PE 8นะครับพี่น้องเด้อ PE 8ครับผม 8.0 นะครับ ครับ สำหรับ ยิงป่านะครับเป็น สายสลับสีแล้วพี่น้องได้ครับผมครับเบิ่งตามเนื้อในทั้งนี้รถครับผมครับ5 สี ครับผมพี่น้อง ครับ เป็น PE 80ปอนด์ครับผมพี่น้อง PE 8นะครับ ถัก8ครับ ขนาดเส้นก็อยู่ เกือบครึ่งมิลนะครับผมพี่น้อง 0.470 นะครับพี่น้อง ครับ ครับเป็นยี่ห้อนี้ด้วยครับเด้อ เหนียวลื่นดีครับผมพี่น้อง เปิดให้พี่น้องดูตัวอย่างเนาะ เปิด ครับผม ข้างในเลยครับพี่น้อง เหนียวดีลื่นดีครับผมรุ่นนี้ครับผมพี่น้อง เหนียวลื่นครับผมพี่น้อง แล้วก็อีกแบบนึงครับผมพี่น้อง ครับ เป็นรุ่น ใหญ่รุ่นยักษ์เลยแหละสำหรับยิงปลาใหญ่ครับผมพี่น้องผู้ใดมัก ใหญ่ เอารุ่นนี้ไปครับผม P16 ครับผมพี่น้อง P16 พี่น้อง ครับ ไอ้คูณ8ที่เก่าแล้วครับผมพี่น้อง ครับ รุ่นนี้เส้นใหญ่ครับผมพี่น้อง เรื่องความใหญ่นี่บ่ต้องห่วงครับผมรุ่นนี้ ครับ ถ้าพี่น้องมักใหญ่เอารุ่นนี้เด้อนี่เด้อ มี PE16 ครับผมพี่น้อง ครับ สองรุ่นนี้ราคาเดียวกันครับผมพี่น้อง แตกต่างก็คือแบบนึงเป็นมวลกล่อง ครับตัวนี้เส้นน้อยกว่าครับผมพี่น้อง อันนี้เส้นใหญ่นี่มักใหญ่รุ่นนี้ครับผมถ้าสำหรับยิงบ่ไก่นะพี่น้องถ้ายิงไก่มันก็ บ่ดีเพราะว่ามันใหญ่เกินมันสิบ่ไปปานใดครับผม ครับ เป็นสายของญี่ปุ่นนะครับเด้อรุ่นนี้ แข็งแรงทนทานครับผมเหนียวลื่นครับผม พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องพ่อใหญ่ชัยน้อย สั่งมาไว้ถามพี่น้องแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องสำนีแล้วครับเนาะครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ